สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สิงห์ตัวใหญ่มากๆนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเป็นเทือกเขานะคะ สวยมากเลย ตอนนี้นะคะ อากาศก็เย็นมากด้วยนะคะ เห็นไหมคะ วิวทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเขานะคะ ซึ่งมองไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นเหมือนหมอกนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลมากๆนะคะ สิงห์ก็ตัวใหญ่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนน้องเจเดนนะคะ ก็วิ่งเล่นอยู่ทางนู้นนะคะ พี่มิวนะคะ ก็กำลังถ่ายภาพอยู่นะคะ ส่วนสามีนะคะ เพื่อนก็กำลังถ่ายภาพให้เช่นกันนะคะ การเดินทางมาสิงห์ปาร์คนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนหลักเลยนะคะ ก็จะมีช่องนะคะ ไว้สำหรับจอดรถยนต์ได้นะคะ อยู่ติดกับตรงที่มาถ่ายรูปสิงห์เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะจอดรถฝั่งนู้นนะคะ ใครมีเก้าอี้หรือจะมาปิกนิกนะคะ ก็สามารถมานั่งได้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ช่วงเย็นแบบนี้นะคะ คืออากาศดีมากๆนะคะ เหมาะแก่การมานั่งเล่นนะคะ มานั่งเล่นรับอากาศบริสุทธิ์อยู่ใกล้ๆกับเทือกเขานะคะ แล้วก็มาเซลฟี่นะคะ กับสิงห์นะคะ ตัวใหญ่ๆสีทองนะคะ มองเห็นจากแต่ไกลเลยนะคะ เห็นไหมคะ น้องเจเดนนะคะ ก็จะวิ่งไปวิ่งมาสนุกสนานเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะที่เชียงรายนะคะ ไม่มีฝนนะคะ แต่อากาศตอนช่วงเย็นนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะหนาวเย็นอยู่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสีท้องฟ้าด้วยนะคะ พอดีเลยนะคะ เข้ากันเลยนะคะ ถ่ายไปคือรูปสิงห์นะคะ จะได้มุมสวยๆด้วยนะคะ เก็บภาพรูปสิงห์สวยๆมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มารับชมบรรยากาศดีๆ และมาชมสิงห์ปาร์คด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ